ลงไปดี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  โอ้เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ตายผมไม่ตายแล้ว ผมไม่ตายแล้วข้างในมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว ไม่จริง อ๋อ โอ้ยโทษทีเสียงหัวเราะชั่วร้ายก่อนเข้าเกม ได้เวลาแล้วช่วงนี้กำลังมัน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะช่วงนี้กำลังบั๊กแบบมันๆเฮ้ยเซเชียล <laughs> สองนาทีกำลังจะเกิดบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบใช่ครับวันนี้อ่ะพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าโอเคคลิปนี้เราเนี่ยหัวเราะเพราะ เรารู้บั๊กเรียบร้อยนะครับ ว่าจะเข้าไปในจุดที่เรียกได้ว่าตาย <laughs> ไม่ใช่จะเข้าไปนะครับในจุดที่เรียกได้ว่า Easter Chicken เฮ้ย Easter Egg ไม่หายอีกแล้วโทษโทษโทษเข้าไปยังไงเนี่ยรู้แล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับสามารถกลับไปดูคลิปเก่ากันได้แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะทำให้ดูด้วยซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าคลิปเก่านะครับคลิปเก่าเนี่ยเข้าไปแล้วใช่ไหมอาจจะดูไม่ครบแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมใช้ ไอ คิว สามหมื่น ล้านของผมนะครับคิดวิธีใหม่ขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ผมขออีกนิดนึงนะทุกคนนะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่า ไอ คิว สามหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยที่เราจะเข้าไปโดยที่เราไม่ตายเนี่ยแล้วก็สำรวจให้ครบเนี่ยวิธีนี้ที่ผมคิดมาเองกับมือมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ในส่วนของบั๊กเนี่ยก็โชคดีนะที่เราอยู่ๆก็เจอบั๊กด้วยโอ้โห ผมไม่รู้นะว่าใครเคยทำหรือยังแต่ว่าของเราเนี่ยคือเน้น speed <laughs> เน้น speed ในการพุ่งชนนะครับจนทะลุจนได้ <laughs> ถือว่าดีมากๆอ้าวอ้าวโอ้สุดยอดสุดยอดไม่รู้ว่าเจอคนแรกในโลกหรือเปล่าไม่ผมว่าไม่น่านะ <laughs> แต่ว่าคนแรกในไทยแน่นอนเพราะว่าคิดว่าฝั่งฝรั่งเนี่ยประชากรเขามากกว่าเราไม่รู้กี่สิบเท่าคนทั้งโลกมีอยู่ไม่รู้กี่พันล้านคนผมคงไม่สู้ทั้งโลกแต่ว่าน่าจะเจอคนแรกในไทยเนี่ย <laughs> โอ้ยหวานเจี๊ยบ <laughs> ซึ่งโอเค เราจะลองใช้เทคนิคนั้นดูนะครับที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยให้แบบเข้าไปโดยที่ไม่ตายแล้วก็เข้าไปดูทั้งหมดได้นะครับว่ามีผีอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันจะติดบันไดนะครับที่เราไปไม่ถึงนั่นเองแต่ว่าแต่ว่าแต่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 ว่า <laughs> นอต โอ้ยโอ้ไม่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าดูครบแน่นอนนะครับอุ้ยน้องโอ๊ตได้แล้วอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าผมจะทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเช็คบ้านเรากันหน่อย rebirth เนี่ยรู้สึกว่าสูงสุดเนี่ยคือยี่สิบนะครับงั้นเดี๋ยวเรา rebirth หน่อยได้ไหมเงินเราพอไหมเนี่ยคือสามโอ้โห สาม คิว ดี เหรอ <laughs> แบบไม่ใช่ สาม คิว ดี สี่จุดห้าหนึ่ง คิว ดี แต่เรามีแค่ สาม คิว ดี โอ้โห ใช้เงินบ้าจัด <laughs> ใครจะไหวเนี่ยโอ้หาเงินไม่ทันโอเคโอเคโอเคอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมจัดบ้านตัวเองก่อนโอเค เรียบร้อยครับอย่างที่เห็นนะครับว่า Celestial เนี่ยเราครบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเป็นแค่ชั้นแรกชั้นสองยังเอ่อ <laughs> secret ปกติโอ้แต่ว่าต้องหาถ้าหา Celestial ต้องหายี่สิบตัวเลยเหรอผมคิดว่าอยากจะหาให้ได้นะทุกคนนะแต่ก็ถ้าเราหาได้เนี่ยเราก็จะสามารถ rebirth ได้นะครับไปสู่จุดสูงสุดโอเคเดี๋ยวเรา rebirth ขั้นนี้ก่อนโอเค up แล้วสองรอบอ่าแดงเรียบร้อยครับสองร้อยยี่สิบนะครับ speed เราก็อ่ะ rebirth ไปแต่ก็ครั้งที่ยี่สิบเนี่ยรู้สึกว่าครั้งสุดท้ายนะครับโอเค ผมว่าผมต้อง skip เวลาไปอ่ะทุกคนไม่งั้นนานนะครับ <laughs> ต้องหา Celestial อีกยี่สิบตัว โอ้โหหน้ามืดแน่นอนโอเคอัพไปเท่าเดิมก่อนโอเคเรียบร้อยเนาะโอเคหา Celestial แล้วก็เดี๋ยวเราอัพอ่ะอ่ะอ่ะก่อนก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเราเหลือรอบสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็ Celestial ยี่สิบตัวเดี๋ยวน่า skip เวลาให้นะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาอัปเกรดตัวที่เพิ่งได้มาใหม่นี่เวลหนึ่งอยู่เลยนะครับลองดูซิว่าจะไปได้สูงสุดนะครับกี่เลเวลนะถ้าสมมติเรามีเงินประมาณแบบสาม คิว ดี นะฮะ <laughs> อัปเกรดขึ้นเยอะนะครับทุกคนดูเงินไม่ลดเลยตอนนี้โอ้โห นี่เรียบร้อยเริ่มลดเริ่มลดเริ่มเริ่มกระตุกเริ่มกระตุกเริ่มกระชากแล้ว <laughs> ได้ประมาณห้าสิบกว่าเลเวล จากประมาณเท่าไหร่นะจากทำเงินประมาณหนึ่งล้านนะครับถ้าอัปเกรดตรงนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นแสนล้านครับผมใช่ครับ <laughs> คูณแสนเท่าโอ้โหมันสำคัญนะครับการอัปเกรดข้างล่างนะทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราอัพให้หมดเลยดีกว่า โอเคคร่าวๆก็คือเวลสี่สิบประมาณสี่สิบบวกนะครับทุกตัวเรียบร้อยอ่ะดูนะทุกคน สี่สิบทีคือแบบแป๊บเดียวโอเค ขึ้นมาแบบประมาณอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งคิวอ่ะโอ้โหเก็บยากมาก <laughs> เก็บยากมากนะครับตอนนี้โอเค Celestial ชั้นแรกเต็มเรียบร้อยนะครับโอเคเราต้องหา Celestial เพิ่มอีกนิดหน่อยโอเคครับผมแย่สองร้อยสิบเรียบร้อยนะครับแต่ว่า <laughs> ทุกคนดูเราขาดอีกแบบโอ้โห อีกยี่สิบอะขั้นต่อไปก็คือแบบยี่สิบเก้า คิว ดี โอ้หาแค่หนึ่ง คิว ยังยากนะครับ Robux เนี่ยคือก็ไม่อยากใช้นะทุกคนเพราะว่ามันเก่งไม่จริงนะครับเราต้องมี Celestial ของจริงให้ได้โอเคอย่างน้อยก็มีสักสิบตัวนะครับที่เก่งสุดๆนะครับตอนนี้สุดยอดโอ้รู้สึกว่าจะเกิดแล้วนะทุกคนเนี่ยมัน reset แล้วนะโอเคยี่สิบวินะครับเกิดเมื่อยี่สิบวิที่แล้วเฮ้ยหลบ <laughs> นี่คือข้อเสียของการวิ่งเร็วเกินนะ <laughs> โอ้ วิ่งเร็วเกินก็มีข้อเสียโอ้แล้วถ้าเราอัพขั้นสุดกว่านี้จะทำไงเนี่ยทุกคนมันจะทะลุโลกไปเลยแบบทุกรอบเลยเหรอ โอ้โหดูเร็วเกินนะ <laughs> เร็วเกินก็ไม่ดีนะทุกคนนะมันควรอยู่ในความพอเหมาะพอดีนะครับนี่คือเห็นไหมทุกคนอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับอุ้ยน้องวัวน้องวัวหมดอายุยังหมดอายุยัง เหลือเวลากี่วิอะ เวอร์เซเชียลตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งโอ้โหพายุพายุอ่าไม่ทันครับ โอ้โหอยู่แป๊บเดียวเองโอ้ไม่น่าวิ่งทะลุโลกไปเลยโอเค โอเคไม่เป็นไรสิบตัวก็ได้สิบตัวก็ได้นะครับ rebirth น่าจะไหวอยู่อ่ะอันนี้คือผมเปิดไว้ค้างไว้ห้านาทีลูดหนึ่งทีแล้วก็ลูดอีกหนึ่งโอเคได้มาสิบ สิบสี่ คิว ดี นะทุกคนนะอุ้ยเมื่อกี้ เอฟ ซี เข้ามาด้วยเหรอสวัสดีครับผม แต่คาถาลูดข้างบนอีกก็ประมาณอ่ะ รอบหนึ่งก็อ่ะห้านาทีก็ได้ประมาณนี้เอ้ยผมว่า Celestial สิบตัวเอาอยู่นะเอาอยู่อยู่นะครับก็คืออัพสุดขนาดนี้คือเอาอยู่นะก็คืออัพข้างล่างจนเก่งกว่าเดิมนะครับแสนแสนเท่านะครับ <laughs> เก่งกว่าเดิมแสนเท่าตัวไหนที่ยังไม่อัพเกรดเนี่ยต้องอัพนะทุกคนนะเออมันเก่งกว่าเดิมแสนเท่าจริงๆนะทุกคนไม่ได้ขี้โม้เลยตัวพวกนี้ของผมก็คืออัพ เต็มหมดแล้วเนาะดูอัพเวลสี่สิบบวกหมดแล้วนะแล้วก็ไม่อัพเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะ secret เดี๋ยวก็เอาออกนะเออค่อยอัพ Celestial แบบไปสุดดีกว่า Celestial รู้สึกว่าตัวที่เก่งสุดเนี่ยคือน้องตัวนี้ครับหนึ่งทีเลยทุกคนดูอันนี้คือเวลหกสิบนะครับแต่ว่าเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเลยเวลห้าสิบห่างกันแค่สิบเวลแต่ว่าคืออันนี้ทำได้แค่หนึ่งแสนล้านอันนี้คือหนึ่งล้านล้านห่างกันเก้าแสนล้านครับห่างกันสิบเท่า <laughs> การอัปเกรดข้างล่างนี่คือโอ้โหสำคัญที่สุดเนี่ยครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าๆแล้วกันคลิปนี้รีบคลิปนี้รีบเดี๋ยวเราจะได้ไปลองบั๊กดูนะครับว่าบั๊กที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่าถ้า work เนี่ยก็ดีเลยนะครับงั้นตอนนี้ rebirth เราเนี่ยก็ขาดอีกยี่สิบใช่ไหม รอบหนึ่งก็เนี่ยยี่สิบเก้า Q คิว ดี เนาะแล้วก็ขั้นสุดท้ายอ่าต้องอัพตรงนี้อีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ คิว ดี อ่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคนน่าจะครบนะ <laughs> นานมากนานมากขนาดไปสุดขนาดนี้แหละเก่งกว่าเดิมแสนเท่าแล้วโอ้โหโลบง Robux จัดหมดอ๋อ Robux ไม่มีคูณสองนี่หว่าเสียดายนะ <laughs> ไม่มีคูณสองเงินโอเคต้องรอต่อไปครับทุกคนชั่วโมงนึงไม่นานไม่นานโอเค see you ครับผมอ่าโอเคครับนี่ไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งครับผมเผลอหลับครับผม <laughs> จริงๆคลิปนี้เนี่ยว่าจะลงนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหผมงานเยอะนะทุกคนก็เลยแบบโอ้โหร่างกาย shutdown ตัวเองนะครับหลับแบบไม่รู้ตัวนะฮะหัวลงหมอนปุ๊บเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละดูซิว่าถ้าเราแบบ เอ เอฟ เค นะครับยี่สิบนาทีแล้วก็ออกเกมเนี่ยมันจะนับให้เราไหมตัวแรกนะครับแถวแรกก่อนลูดทั้งแถวเลยดีไหม <laughs> มาโอเคหนึ่งสองสาม โอ้โหทุกคนมันยังไม่ได้ <laughs> ยังได้ไม่เยอะครับสี่สิบสี่ คิว ดี นะครับ อัพเลยไหมอัพเลยไหมขาดอีกแค่สองรอบครับทุกคนสิบบอ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คิว ดี โอ้น่าจะมืดเลยขาดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะไหนลองดูชั้นบนสิผมว่าต้องต้องต้องใช้เวลาครับเกมนี้ <laughs> ถ้าอยากให้เร็วขึ้น Celestial ต้องทั้งบ้านแต่เราเก็บได้แค่สิบตัวอยู่เลย โอเคข้างบนเป็นประมาณนี้ โอเคโอเค โอ้โหทุกคนข้างบนนี่คือยังไม่ค่อยไหวนะเอาจริงแล้วก็คือแบบถ้า secret ปกติเนี่ยคือไม่ไหวเลยทุกคนดูโอ้โห พี่จ๋า <laughs> โอ้ ยากในระดับพี่จ๋าเลยเนี่ยตัวละสาม สามสิบ บี สามสิบ บี แสดงว่าต้องอัพตัวหนึ่งแบบให้ไประดับหนึ่งทีให้ได้ทุกคนอันนี้หนึ่งคิว หนึ่งคิวทับรอบหนึ่งเนี่ยเพิ่มมาเยอะนะทุกคนนะคร่าวๆแล้วกันคร่าวๆแล้วกันเนาะคร่าวๆแล้วกันเนาะ อัพทุกอย่างคร่าวๆแล้วกันโอเคอัพทุกอย่างมาประมาณนี้โอเคมันน่าจะช่วยได้เยอะนะครับทุกคนอ่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยแย่เรียบร้อยครับอ่าอัพสุดขึ้นระดับหนึ่งนะครับโอเคขาดอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คิว ดี จะ rebirth ขั้นสุดท้ายได้แล้วโอ้ทะลุทะลุอีกแล้วอ่ะประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราเจออีกทีอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้คือสี่ทุ่มห้าสิบสามนะครับ <laughs> นอนตั้งแต่แบบตอนเย็นอะทุกคนเผลอหลับแต่อะไรคืนนี้จะหลับลงไหมเนี่ยโอเคงั้นเจอกันอีกทีนะครับเที่ยงคืน see you ครับโอ้โอ้โอ้เกิดตัวหนึ่ง <laughs> เกิดตัวหนึ่ง ชับชับโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยครับแย่ เยี่ยมเลยตอนนี้ผ่านไปแค่ประมาณห้านาทีได้บ้างโอเค ดีเยี่ยมโอ้ทุกคนดูอ่าเจ้าตัว วัวตัวนี้คือ หนึ่ง คิว ดี นะก็ถือว่าทำเงินได้ดีใช้ได้เลยโอเค ตัวที่สิบสองของเรา ขอขอขอ แย่เรียบร้อยครับแย่ ได้เจ้ากองครับโอ้ยใหญ่อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บนะครับโอเค <laughs> อันนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณสิบห้านาทีนะครับก็คือเซเชียลตัวนี้ก็สิบห้านาทีเนาะนานมากนานมากอยู่นะทุกคนนะอีกแป๊บหนึ่งทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองบั๊กดูแล้วโอเค ไปไปสุดโอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเคตัวที่สิบสามนะครับใช่ไหมจับจับจับโอเค yes อุ้ยเผลอเก็บทุกคน <laughs> ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงอ่ะเก็บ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 ชุบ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 โอ้นี่ครับโอ้ได้แล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแบบเริ่มสี่สิบครับทุกคนตอนนี้เริ่มโอเคขึ้นโอเคห้าสิบครับห้าสิบกับครึ่งชั่วโมงห้าสิบว่าแล้วชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงนึงกำลังโอเคนะอันนี้โอเคอัปเกรดครับเอาละตอนนี้ตีหนึ่งครับผม <laughs> ไม่ได้ให้มันรู้ไปตอนนี้คือคือ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้ามาอยู่ผมเรื่อยๆโอ้ยเจ้าตัวเล็ก <laughs> น่ารักจัง ตัวเล็กมากเลยทุกคนดูเออแล้วก็ตีผมเข้ามาในนี่ใช่ไหมในซอกในซอยทำไมกระตุกโอเคจะได้เวลาครับในการที่เราเนี่ยจะไปทดสอบอีสเตอร์อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราไป rebirth ขั้นสุดท้ายกัน <laughs> เอฟ ซี ตีเราไปตีเรามาเนี่ยหนึ่งร้อย คิว ดี เฉยน่าจะไปโดนเจ้าตัวที่เราฟาร์มเอาไว้อ่ะถ้าเราลูดเราจะได้เลยหรือเปล่า รอบนี้โอเคตรงนี้เนาะมาหนึ่ง สองสามขอยได้ขอยได้นะครับจบตัวกันไปชึบโอ้ <laughs> ขาดอีกยี่สิบ ได้ไหมจุบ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 อ๋อทุกคนนี่คือพลังเจ้าตัวนี้หนึ่งทีเนี่ยให้มาสามสิบเลยครับเมื่อกี้ <laughs> แค่ตัวเดียวนี่คือแข่งกับเจ้าเก้าตัวได้เลยอ่ะซึ่งเลเวลเขาหกสิบครับเนี่ยห่างกันแค่สิบเลเวลเอง <laughs> เก่งจัดทุกคน ซึ่งผมคิดว่าการอัพเลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอย่างรุนแรงมากนะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเราจะอัพให้หมดให้แบบให้เต็มที่สุดเลยดีกว่าทุกคนแบบนั้นสำคัญสุดๆนะอุ้ยนึงนะเซเชียลเกิดเมื่อกี้โอเคโอเค และในที่สุดครับ ตอนนี้เราก็อัปเดตอัปเกรดได้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Rebirth สุดทุยนะครับแต่ว่าเราไปเอาเซเชียลอุ้ย ขึ้นแดงแรงริดเครื่องดิดริดแรงเครื่องดิดริดแรงโอ้เจ้าวัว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 หนึ่งสองสามโอเค <laughs> ตัวที่สิบห้าแล้วมั้งสิบสี่สิบห้านี่แหละโอเคเรียบร้อย <laughs> และเงินสุดท้ายนี้หนึ่งสองสาม อืมหกร้อย หกร้อยสิบเก้า คิว ดี โอเคให้ลูกพี่เล่นเลยผม <laughs> ผมพอแค่นี้เดี๋ยวรอเซเชียลให้หมดก่อนขั้นต่อไปนี่คือบ้าเกินไปแล้วทุกคนนะ <laughs> โอเค rebirth เลยครับเย้ <laughs> เต็มแล้วในสุด rebirth <laughs> แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมต้องมีอัปเดตนะครับ rebirth เดี๋ยวเรามาค่อยมาเล่นกันต่อนะครับอัปเกรดเซเชียลต่อซึ่งตอนนี้ก็คือครึ่งบ้านแล้วนะสิบห้าตัวเนี่ยนะครับโอ้ยวิ่งช้ามากเลยขาดอีกสิบห้าตัวนะปัจจุบันถือว่าเก็บมาได้เยอะนะครับเยี่ยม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 โอเคอัพไปให้สุดครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาครับพร้อมพร้อมลั่นครับโอเค <laughs> ข้างบนก็ทำเงินเก่งนะเรียบร้อยครับสองร้อยยี่สิบ speed อ่า rainbow coin นะครับมา ผมจะใช้วิธีนี้ หนึ่งนะครับเราจะต้องทำให้เน็ตเราเนี่ยใช่ครับผมเน็ตเราระเบิด <laughs> เปิดระบบเน็ตมาเลยแป๊บหนึ่งนะ Windows R มาครับแล้วก็เขียนว่า เอ็น ซี พี เอ จุด ซี พี แอล โอเคครับผมลูกพี่ และขึ้นมาครับ โอเค ทุกคน <laughs> บอกได้เลยนะครับวิธีนี้เราบั๊กปุ๊บเราจะออกไปข้างนอกนะครับซึ่งผมคิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติตอนนั้น <laughs> มันจะทำให้เราไม่ตายเสี้ยววินาทีนะครับไม่ตายประมาณสิบวิเราจะสามารถสำรวจข้างในได้ตัวที่เราเนี่ยเดินได้แบบไม่ตายอันนี้คือวิธีเดียวในโลกนี้ที่ผมคิดมาออกและถ้าไม่ใช้วิธีนี้คือโปรครับซึ่งมันก็ไม่มันก็ไม่นับเป็นวิธีและการโปรเนี่ยนะเดี๋ยวโดนแบนครับผมเอาละ <laughs> คนแรกในไทยคนแรกในโลกเลยหรือเปล่านะครับที่จะไปเดินข้างในได้เพราะว่ามันเดินข้างในไม่ได้นะครับมาปีนเลยดิสบอลหนึ่งสองสามเรียบร้อย โอเคขึ้นอยู่แล้ว หนึ่งสองสามอึ๊บ เอาหนึ่งหนึ่งอึ๊บ เอา ทะลุผิดผิดโอ้ผิดวิธีผิดวิธีมันควรทะลุลงไปอะทะลุไปด้านซ้ายอะทุกคนแบบนี้คือไม่ได้นะครับ <laughs> เกือบได้แล้วโอเคโอเคเอาไม่เอาไม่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 โอเคกลับมาที่เดิมขอแบบทะลุแบบ ลงไปดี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  <gasps> โอ้เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ตายผมไม่ตายแล้ว ผมไม่ตายแล้วข้างในมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว ไม่จริง อ๋อ มันเข้าได้แล้วครับแล้วก็ไม่ตายแล้ว โอ้โห ไอคิวสามล้านและใช่ครับเมื่อกี้ภาพ พี เอ็น จี ทุกคนอย่าไปตกใจ ความเป็นจริงคือแบบนี้ครับอ่ะไม่มีอะไรเลย โอ้ นึกว่าจะมีผีอยู่ข้างในจบสิ้นแล้ว โอ้โหกูสาคาดหวังตั้งนาน มีแค่ obby ง่ายๆครับทุกคนเหมือนเขาสร้างแล้วลืม แล้วก็มาทำ Easter egg เล่นๆนะครับให้เราตกใจไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีผีจริง อ่ะอีกสักรอบนะทุกคนนะเผื่อผมพลาดอะไรไปนะเมื่อกี้เนี่ยมันแป๊บเดียวจริงๆทุกคนมันมีเวลาให้เล่นแป๊บเดียวนะครับก่อนที่เราจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนอ่ะมาอีกรอบหนึ่งโอเคได้แล้วได้แล้วทุกคนดูเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ตรงข้างล่างเป็น obby จริงด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรครับเฮ้ย มีขาใครด้านล่าง ขาเราหรือเปล่าอาจจะเป็นขาเราครับ <laughs> นั่นหัวเราเนี่ยทำไมเรามีสองหัวแต่มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะเออมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยหรือว่ามีอะไรจริงเนี่ยไม่รู้เลยครับโอเคครับทุกคนถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นบั๊กที่ผมหาขึ้นมาเองนะครับใครเอาไปลองแล้วเนี่ยถ้าได้นะครับเจออะไรแปลกๆแคปส่งผมทางเพจได้เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> น่ากลัวนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นแค่ Easter egg เล็กๆนะครับที่ให้เราหาบั๊กเล่นๆกับ <laughs> กับการวิ่งเร็วแบบนี้ โอเคเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ